ทำไม่ได้หรอก โม้เป็นไปไม่ได้ เมื่อก่อนเป็นแบบนี้จริง ๆ ค่ะ คือไม่กล้าลองอะไรเลยที่มันดูเวอร์ดูแบบเอ่อครบทุกอย่างในหนึ่งเม็ดอะไรอย่างเงี้ย จนมาเจอตัวนี้ค่ะ Next Day นะคะ โมทานไปเพียงแค่วันแรกเท่านั้นเองนะคะ ผลลัพธ์เกิดขึ้นเลยนะคะ ก็คือเรื่องเข้าห้องน้ำตอนเช้านี่ยากมาก ๆ เลยนะคะ จนมาเจอตัวนี้นะคะ เอาอยู่ เรามีสารสกัดจากกาแฟเกอิชา เป็นกาแฟที่แพงที่สุดในโลกอ่ะอ่ะแล้วมาอยู่ในนี้ แล้วที่สำคัญนะคะช่วย burn นะคะ เห็นผลลัพธ์เยอะมากก็คือแบบสำหรับโมนะ ก็คือเหงื่อซิบๆเลยนะคะ ประทับใจมากๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องของการบิวนะคะ สร้างกล้ามเนื้อนะคะ คือผิวเนี่ยมันจะกระชับ แล้ววันนี้นะคะ ผลลัพธ์ออกมาคือ happy มาก ตื่นเช้าขึ้นมาให้ดูค่ะ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องปริ้นนึกออกไหมคะ ตอนนี้เอาอยู่ค่ะนะคะ ใครไม่เคยลองนะคะ ลองดูนะคะ ว่า หนึ่ง เม็ดเนี่ยเอาอยู่ได้ยังไง ต้องลองค่ะ